คริสติน่าแซ่แต้ไอดอลสายฮาที่กำลังมาแรง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
หากพูดถึงไอดอลหลายคนคงนึกถึงหนุ่มหล่อสาวสวยหน้าตาดีๆ แต่จะบอกให้ว่าสมัยนี้แค่สวยหล่อมันไม่พอ แต่ต้องมีความกล้าความบ้า ถึงจะเกิดแบบสุดๆ คริสติน่าแซ่แต้ การันตีด้วยยอดผู้ติดตามสูงกว่า 200,000 คน และยอดกดไลค์ไม่ต่ำกว่า 10,000 ครั้ง โดยเอกลักษณ์ของนินิวคือการแสดงว่าเป็นลูกครึ่งที่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัด แม้ว่าจะเป็นการแสดงแต่นางก็ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ และสามารถซื้อใจคนทั่วโซเชียลได้ นอกจากจะพูดเก่งและแสดงได้ดีสุดๆ นางยังร้องเพลงได้เพราะมากอีกด้วย ล่าสุดเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Voice Thailand เรียกว่าเล่นจนได้ทำจริง ส่วนตัวแอดมินเอง เป็น FC ของนางตั้งแต่เพจ Facebook เลยค่ะฮาจริงฮาเรียว ต้องยกให้นาง คริสติน่าแซ่แต้ แม่สาวลูกครึ่งไทยบริติช และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset